พระสงฆ์พระนักพัฒนาภาคเหนือตอนบนเกิดขึ้นจากพระสงฆ์ที่ทำงานด้านเอดส์ในแปดจังหวัดภาคเหนือตอนบนคือ จังหวัดเชียงใหม่ แม่ฮ่องสอน ลำพูน เชียงราย พะเยา ลำปาง แพร่ และจังหวัดน่าน ได้มีเวทีพบปะแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์การทำงานซึ่งกันและกัน และพระสงฆ์แต่ละรูปนอกเหนือจากจะทำงานด้านเอดส์แล้ว ยังมีงานพัฒนาประเด็นต่างๆ เช่นการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อม การจัดสวัสดิการชุมชน การทำแผนชุมชน งานด้านศิลปะวัฒนธรรม งานด้านสุขภาพทางเลือกสมุนไพร การศึกษา การส่งเสริมอาชีพแก่ประชาชน งานด้านเด็กเยาวชน ผู้สูงอายุ ผู้พิการเป็นต้น ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ได้มีการเชื่อมโยงรวมตัวกันจัดตั้งเป็นเครือข่ายพระสงฆ์พระนักพัฒนาชุมชนภาคเหนือตอนบน
หลังจากสำเร็จการศึกษาแล้วเนี่ยจะต้องลงไปปฏิบัติศาสนกิจหนึ่งปี ที่
มีกลไกหรือคณะกรรมการประสานความร่วมมือกันทำให้มีความเป็นเครือข่ายคือ
ที่สำคัญก็คือว่าใน ในช่วงของการรับ ทำงานวิจัย
พระครูพิพิธสุตาธรหรือพระมหาด็อกเตอร์บุญช่วยสิรินทโร
ชิ้นหนึ่งนะฮะชุดหนึ่งก็คือเรื่องของ เทคนิคและ
วัดสวนดอกอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
กระบวนการและเทคนิคการทำงานของพระนักพัฒนาทั้งหลายเนี่ย
รองอธิการบดี
ก็ทำให้เราได้ทราบถึง
มหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาลัยเขตเชียงใหม่
พระ ที่ทำงานอยู่ว่าท่าน
ผู้อำนวยการสถาบันโพธิยาลัยเป็นเลขาธิการเครือข่าย
ประเรียนเสมอเมื่อปีสองพันก็ทำระยะหนึ่งประมาณสักสามปี
ประธานหรือแกนนำพระสงฆ์นักพัฒนาแต่ละจังหวัด
กับที่นี่ ครับ
เป็นรองเลขาธิการเครือข่าย
ครับโพธิอะไรนอกจากจะหนุนพระที่ทำงานจริงๆก็ทำกับเด็ก
มีสถาบันโพธิยาลัยซึ่งอยู่ในความดูแลของมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย
เยาวชน
วิทยาลัยเขตเชียงใหม่เป็นกองงานเลขา เครือข่ายพระสงฆ์พระนักพัฒนาชุมชนภาคเหนือตอนบน แบ่งพื้นที่ความรับผิดชอบในการทำงานเป็นสามโซนคือ โซนเชียงใหม่ ประกอบด้วยจังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดลำพูน และจังหวัดแม่ฮ่องสอน โซนเชียงราย ประกอบด้วยจังหวัดเชียงราย จังหวัดพะเยา และจังหวัดลำปาง โซนน่าน ประกอบด้วยจังหวัดน่าน และจังหวัดแพร่ กระบวนการทำงานการเชื่อมโยงให้เกิดความเป็นเครือข่ายของพระสงฆ์พระนักพัฒนาภาคเหนือตอนบน คือมีการประชุมสัมมนาจัดกิจกรรมร่วมกันอย่างต่อเนื่องทุกระดับ คือระดับภาค ระดับโซน และระดับจังหวัด ทั้งนี้เพื่อรับทราบกิจกรรมโครงการนโยบายจากส่วนกลาง เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ ข้อมูล ข่าวสาร สถานการณ์ ความเคลื่อนไหว ความก้าวหน้าของกันและกัน เพื่อประสานความร่วมมือร่วมใจในการทำงาน และหนุนเสริมให้กำลังใจแก่กันและกัน เพื่อร่วมกันวางแผนการทำงาน กระจายความรับผิดชอบในการดำเนินงานร่วมกัน การทำงานของพระสงฆ์นักพัฒนาแต่ละรูปจะมีการค้นหาพระสงฆ์ที่ทำงานพัฒนาเผยแพร่เชิงรุกประเด็นต่างๆและชักนำเข้ามามีส่วนร่วมกับเครือข่ายอย่างต่อเนื่องมีเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้และหนุนเสริมการทำงานและให้กำลังใจซึ่งกันและกันอย่างต่อเนื่อง จนได้อุดมการณ์และเป็นบรรทัดฐานในการทำงานร่วมกันคือพุทธธรรม ทำให้การทำงานเผยแพร่และการพัฒนาของพระสงฆ์นักพัฒนา จึงมีความแตกต่างจากการทำงานพัฒนาทั่วไปโดยเน้นการใช้หลักพระธรรมวินัยเป็นบรรทัดฐานเป็นขอบเขตของการทำงาน มีผลงานเป็นที่ประจักษ์มากมายเป็นที่ยอมรับถึงระดับนานาชาติและได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานกลุ่มองค์กรต่างๆทั้งภาครัฐภาคศาสนาภาคประชาชนและภาคเอกชน ทำให้เห็นศักยภาพความสามารถที่หลากหลายของพระสงฆ์ในการทำงานประเด็นต่างๆมีผลงานเป็นที่ประจักษ์สามารถที่จะช่วยเหลือสังคมในการป้องกันแก้ไขปัญหาและการพัฒนาคุณภาพชีวิตชุมชนให้อยู่ดีมีสุขอย่างแท้จริงได้อย่างยั่งยืน
ทางนี้เขาใช้สถาบันการศึกษาเขาใช้การจัดการต้นทาง
ครับ
ก็คือพัฒนาความคิดของพระที่จะทำวิจัยนะครับ ก็มีโครงการอยู่ประมาณ ห้าการด้วยกันนะครับมี
ครับ
โครงการส่งเสริมพัฒนาการเด็กโยธมหาในธรรมที่ลำพูน
อ๋อท่านอาจารย์ทำโครงการส่งเสริมพัฒนาการเด็ก
ที่ ที่ลำชื่อเต็มชื่อว่าโครงการความร่วมมือของชุมชนในการส่งเสริมพัฒนาการเด็ก
ครับ อืม
แล้วมีเพื่อนวิจัยรุ่นใหม่อีกนะครับก็มีที่ที่ตากนะครับทำเรื่องสมุนไพร ที่เชียงรายทำเรื่อง พิธีกรรมนะครับของ คน อาขานะครับ ที่จันทร์